สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์นะครับ ที่ใช้ในการขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ นั่นก็คือหมวกกันน็อกนะครับหมวกกันน็อกนะครับสำหรับผมนะครับผมใช้หมวกกันน็อกทรงนี้นะครับ เนื่องจากว่า มันมี บังแดดหรือแก๊ปนะครับ เอาไว้บังแดดนะครับ แล้วก็ มันมี ชิวนะครับชิวสองชั้นนะครับ ชั้นในมันจะเป็น เหมือน อะไรอ่ะเหมือนแว่นกันแดดประมาณนั้นนะครับเคลือบประหลอดนะครับ ชั้นนอกก็จะเป็นกันลมธรรมดานะครับ แบบนี้ก็บางคนก็จะเรียกว่าทรง adventure นะครับหรือทรง touring นะครับแล้วแต่นะครับว่าจะเรียกกันอะไรนะครับ ทีนี้มันมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมมองว่ามันมีประโยชน์นะครับ มันมีประโยชน์ ใช้ประโยชน์ เกี่ยวกับในเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่นะครับนั่นก็คือ กล้องนะครับ กล้อง action cam นะครับหรือกล้องวิดีโอนะครับ ที่เราติด ที่หมวกกันนะครับก็ สำหรับผมเนี่ยผมติดไว้เพื่อ บันทึกนะครับบันทึกการเดินทางนะครับ แล้วก็อีกประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ว่าใช้ เกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยก็คือ ใช้บันทึกเหตุการณ์นะครับเวลาที่เราเกิดอุบัติเหตุนะครับ ถ้าหลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วเราไม่หลับไม่หมดสติไปแล้วกล้องไม่สูญหายนะครับ อย่างน้อยเนี่ยนะครับ ไฟล์ที่เราบันทึกไว้ในกล้องเนี่ยก็จะใช้เป็นหลักฐานนะครับ ในการ ประกอบในการพิจารณารูปคดีนะครับเรื่องใครผิดใครถูกนะครับ เพื่อมีผลในทางกฎหมายนะครับในการ เรียกร้อง ค่าเสียหายนะครับชดใช้ค่าเสียหายกันนะครับทีนี้ หมวกกันน็อกนะครับหมวกกันน็อกทรงนี้นะครับ มันจะมีรูปทรงตรงคางที่ค่อนข้างแหลมนะครับ ค่อนข้างแหลมเดียวอย่างนี้มันจะไม่เหมือนหมวกทรงสปอร์ตนะครับ การติดตั้ง กล้อง Action Cam เนี่ย มันก็เลยดูค่อนข้างจะเป็นปัญหานะครับผมว่าน่าจะติดยากกว่า กว่า หมวกแบบทรงสปอร์ตนะครับซึ่งตรงคางเขาเนี่ยก็จะไม่ได้ยื่นอย่างนี้นะ มันจะค่อนข้างโค้งมากกว่านี้นะครับแล้วก็จะไม่ค่อยมี ลวดลายอะไรเยอะแยะนะครับ หมวกกันน็อกทรงนี้เนี่ยมันจะแหลมแล้วก็จะมีช่องดักอากาศนะครับอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเราจะติดเนี่ย มันก็มีวิธีติด นะครับ ตามที่ผมเคยเห็นมานะครับก็จะมีบางคนก็จะติด ใช้ตัวยึดที่เป็นกาว 3M นะครับแปะด้านข้างบ้างตรงจมูกมั่งนะครับตรงจมูกตรงคางหมวกนะฮะ ตรงด้านข้างตรงนี้มั่งหรือว่าบางคนก็ติดข้างบนตรงนี้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมดูแล้วผมมองว่ากล้องเนี่ยมันมีน้ำหนักเยอะนะครับก็ไม่อยากจะฝากความหวังไว้กับกาว 3M นะครับ ซึ่งมาแปะตรงนี้นะครับเวลาลมอาจจะกระเด็นหายไปได้ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันก็มีน้ำหนักอยู่นะแล้วมันสูงนะครับเวลาเราขับรถแล้วสมมุติว่าเราอาจจะมุดกิ่งไม้เถาวัลย์อะไรประมาณนี้กล้องอาจจะโดนได้นะครับแต่ถ้าเรามาติดข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นตลอดเวลานะครับว่า กล้องมันยังอยู่ไหมนะครับแล้วมันยังบันทึกอยู่ไหมประมาณนั้นนะครับ อันนี้ปัญหาก็คือมันไม่เรียบนะครับ คือถ้าเกิดว่า ดูตามแบบของคนอื่นที่เขาไปติดมานะครับก็จะบางคนก็จะหล่อแบบนะครับหล่อแบบใช้ วัสดุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหล่อแบบเป็นชิ้นขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นกาวก็ไม่พ้นกาว 3M นั่นแหละนะครับกาวสองหน้า 3M นะ ยึดแปะ นะครับแต่ทีนี้ผมมาเจอนะครับเจออุปกรณ์ อย่างหนึ่งที่ มันช่วยให้การติดตั้ง กล้องนะครับ ติดกับหมวกได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แหละแต่ว่าในนี้มันบอกว่าเป็น Upgrade Helmet Strap Mount จะเรียกว่าเมาส์ก็ได้เนาะ ก็คือเป็นเมาส์ยึดนะครับเมาส์ยึด กล้องนะครับกับหมวกกันน็อกนะครับ รูปร่างหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีขายึดนะตรงนี้ ขายึดกล้องตรงนี้ ด้านหลังก็จะเป็นคล้ายๆเป็นยางหรือซิลิโคนประมาณนั้นนะนิ่มๆนะครับ มันสามารถพับนะครับพับเข้าหากันได้ นะครับให้เข้ากับรูปทรงของคางหมวกกันน็อกได้นะครับ พับแล้วก็จะแหลมๆเรียวๆอย่างนี้เข้ากับรูปทรงของคางหมวกได้นะครับแล้วก็ มันก็จะมี ตีนตุ๊กแกนะครับ ตีนตุ๊กแกนะครับ ก็ร้อยห่วงตรงนี้แล้วก็ยึดนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันง่าย มากๆนะครับสะดวกด้วยนะครับไม่ต้องไปหลอกแบบไม่ต้องไปหา เหล็กนะครับมาทำตัวยึดไม่ต้องแปะกาวนะครับ เรื่องอย่างเงี้ยผมมองว่ามันแข็งแรงกว่ามันคงกว่านะครับ มันปลอดภัยอ่ะดูแล้วว่ามันปลอดภัยกับกล้องนะครับ เพราะกล้องก็ไม่ใช่ราคาบาท2 บาทนะ ขั้นตอนการติดตั้งนะครับ แล้วก็ทาบนะครับทาบไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ทาบไปอย่างนี้ไปก่อนนะ ในตำแหน่งที่เราจะติดนะครับเสร็จแล้วก็เอาสาย แถบตีนตุ๊กแกเนี่ยสอดเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็ เอาไปร้อยกับรูนะครับร้อยกับรูนี่ ด้านหลัง รูนี้ก็จะเข้าไปอยู่ในหมวกกันน็อกนะครับ ร้อยปุ๊บก็วกปลายสายกลับนะครับ แล้วก็มาติดกับแถบ ตรงจากที่เดิมมันนะครับ เดี๋ยวค่อยขยับให้แน่นนะครับอันนี้จัดทรงก่อน ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะลอยเข้าตรงช่องนี้นะครับ อันใต้ก็คืออย่างนี้ นะครับ แปะตรงนี้เลย แปะกับแถบมัน ของสายมันนี่แหละ เราเริ่มได้ตำแหน่งที่เข้าที่แล้วปุ๊บแล้วก็จัดนะครับ จัดให้เข้าที่อีกทีหนึ่งแล้วก็ขยับสายรัดให้มันแน่นนะครับ ขยับมุมหาได้ตามใจชอบเลยจะเอามุมไหนนะครับ จะก้มมากก้มน้อยขนาดไหนขยับได้เลยนะครับ ก็ลอกแปะลอกแปะแค่นั้นแหละ ไม่ยาก ได้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะกดตรงนี้หน่อยนะยาง ตรงขอบเนี่ยจะบี้ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ ติดกล้องได้เลยนะครับอันนี้เป็นเคสกันน้ำนะครับเคสกันน้ำ จึงต่างว่าเป็นกล้องนะครับมันก็จะมีขาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะใส่ไปตรงนี้เลย นะครับแบบนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าสมมติเราไม่พอใจมุมกล้องนะครับ เราอยากจะขยับตัวกล้องให้มันสูงขึ้นนะครับ ขยับตัวกล้องให้มันสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นไปข้างบนอย่างนี้นะครับ ก็ทำได้นะครับ ขยับขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อว่า เราจะได้กดนะครับ กดหน้ากล้องให้มันเชิดขึ้นนะครับกดลงมาข้างหลังนี่ครับให้ด้านหน้ากล้องมันเชิดขึ้นนะครับเพื่อ การถ่ายมุมกล้องมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับ เราก็หาซื้อตัวนี้มานะครับ ตัวนี้เป็นขาต่อนะครับ ขาต่อ เพิ่มความยาวความสูงนะครับ แล้วก็หาตัวขันอย่างนี้มานะครับ พยายามสับไว้คนละด้านนะครับตัวน็อตนะครับ สับตัวน็อตขันไว้คนละด้านเพื่อเราจะได้ปรับได้ง่าย นี่นะครับก็จะสูงขึ้นแล้วนะครับ สูงขึ้นแล้วนะครับเราก็จะกด มุมกล้องนี่ให้เชิดขึ้นได้ง่ายกว่า สมมติเวลาขับเรามุมเฉียงอยู่อย่างเงี้ย หน้าเราอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มุมกล้องก็จะเชิดขึ้นตั้งอย่างนี้ได้นะครับหรือจะก้มลงมาอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เราครับนะครับมันมีหลายขนาดหลายความยาวให้เลือกซื้อนะครับ ลองไปหาดูได้นะครับ อันนี้ก็ผมซื้อมาตัวนี้นะผมซื้อมา ถ้าจำไม่ผิดจะ300กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวนี้น่าจะมีหลายร้านละที่ขายนะครับอยู่ใน Shopee นะฮะ บางร้านก็200ไปปลายๆบางร้านก็300ต้นๆนะครับลองหาดูนะครับลองเลือกดูนะครับถ้าใครสนใจนะครับ ผมไม่ได้เอามาขายนะครับเพียงแต่ว่า ใช้แล้วนะครับมีความรู้สึกว่า มันสะดวกนะครับมันง่ายขึ้นนะครับก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันนะครับให้ท่านผู้ชม ได้ทราบนะครับได้ลองไปซื้อหามาใช้กันดูนะครับ เพื่ออะไรเพื่อว่าจะได้ ติดตั้งหมวกกันน็อกได้ง่ายขึ้นนะครับติดตั้งกล้องติดหมวกกันน็อกได้ง่ายขึ้นนะครับ เพื่อบันทึกการเดินทางเพื่อ บันทึกเหตุการณ์นะครับ ใช้สำหรับ เกี่ยวกับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุจะได้ใช้เป็นหลักฐานนะครับในการ เกี่ยวกับเรื่องทางคดีทางกฎหมายก็ว่าไปนะครับเรียกร้องหรือชดใช้อะไรกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ ชมนะครับจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะครับ ก็ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ